แซบนัวครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋มกะสิมาก้อยไข่มดแดงสู่พี่สู่น้องกินเด้อจ้า ไข่มดแดงสั่งมาจากเมืองไทยนะคะ จ้า เดี๋ยวยายติ๋มสิก้อยสู่กินเด้อจ้าเด้อ ไปไปก้อยนำกันจ้า ไข่มดแดงยี่สิบปอนด์ ประมาณแปดร้อยกว่า ตีไปเก้าร้อยเลยค่ะ ถ้าอยู่เมืองไทยนี่บ่ซื้อกินเด้อนี่ อยู่นี่มันต้องกั้นใจซื้อจ้ะ ตัดสินใจซื้อ อยากกินก็ต้องตัดสินใจนะคะ เครื่องที่เฮาสิใส่ ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง ก็จะมีหอมแขก มะนาว สะระแหน่ ผักชีไทย ต้นหอม พริกซอยจ้า อันนี้ก็ไข่มดแดงเฮาจ้า ไข่มดแดงเฮายี่สิบปอนด์ เห็นชัดบ่จ้า เหลื่อมบ่ ไข่มดแดงยี่สิบปอนด์ไอ้เนี่ยจ้าพี่น้อง นิดเดียวจ้า พี่น้องมาเบิ่งเครื่องปรุงจ้า ก็จะมีผงชูรส น้ำปลาร้า เกลือ ข้าวคั่ว อันนี้ก็พริกป่นนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันได้จ้า เราก็มาลงมือปรุงกันเลยจ้า ใส่เกลือปลายช้อนนิดๆนะคะ แล้วก็ ข้าวคั่ว พริกป่น ข้าวคั่วสิใส่หลายๆจ้า มันจังหอม แล้วก็ผงชูรสนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาจ้า น้ำปลา น้ำปลากับประมาณหนึ่งช้อนชาเด้อพี่น้อง ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำปลาร้า เสียงมันก็สิดังๆในเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่ายายติ๋มค้างหวดข้าว นึ่งข้าวเหนียวหั้นนะพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวมากินกับ อันก้อยไข่มดแดงเฮา แล้วก็จะใส่พริกนะคะ พริกซอย ขอโทษที่จ้า บ่ได้ใส่ถุงมือ แล้วก็หอม ต้นหอม ผักชี สะระแหน่ หอมแดง แขก อุ้ยหอมขึ้นมาเลยพี่น้องเลย แล้วก็มะนาวจ้า ก้อยไข่มดแดงนี่เป็นอาหารอีสานเลยจ้าพี่น้อง คนจ้า โอ้ได้หลายเติบอยู่เนาะ ยี่สิบปอนด์ เฮ็ดได้ยายติ๋มสิกินเหลืออันนี้ โอ้ยหอมพี่น้องหอม เฮ็ดกินผู้เดียวด้วยจ้ะพี่น้อง ซิมมันก่อนจ้า จืดหรือเค็ม อืมแซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม รอข้าวเหนียวสุกจ้า อืม แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ ตักใส่จานไปกินนำกันจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆนำยายติ๋มเด้อจ้าเด้อ ก้อยไข่มดแดงเฮาจ้าแซ่บๆเด้อจ้าเด้อ ผักกับเฮาก็มีผักแพรว สะระแหน่ต้นหอมผักชีลาว อันนี้ผักเม็กพี่น้องหมู่ว่าผักเม็กว่าซั่นยายติ๋มสิลองกินกับอันก้อย ไข่มดแดง มันส้มๆฝาดๆคือกันกับผักเม็ก จ้า มาจ้าพี่น้องก้อยไข่มดแดงเสร็จแล้วจ้า มากินนำกันเด้อนี่ข้าวกันหนึ่งใหม่ๆจ้า เป็นไอทวนๆเลยนะคะ ข้าวเหนียวก็ก้อยไข่มดแดงจ้า ผักเอาตั้งไว้ข้างล่างเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้หมู่ว่าอัน ผักขะเม็กประสันผักเม็ก เดี๋ยวยายติ๋มจะลองกินเบิ่ง ว่ามันสิแซ่บส่ำใด <laughs> มาจ้ามาซิมน้ำยายติ๋มเด้อมากินน้ำยายติ๋มเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งจ้า ซิมจนอิ่มพอแล้วเนาะ <laughs> อิ๊ว ไข่มดแดง แซ่บ โดนๆกินทีหนึ่ง นานๆกินครั้งเนาะ ยี่สิบปอนด์ก็ ตัดใจซื้อ <laughs> แกงใส่ ปลาคอพี่น้อง แกงใส่ปลา แกงใส่เห็ดฟาง ไข่มดแดง ผักหวานปลา โอ้ยแซ่บ ของมักยายติ๋มเลยจ้ะ ลอกผักติ๋วโอ้อันผักขะแมก ยายติ๋มซิมบางแล้วมันเป็นฝาดฝาด ฝาดฝาดสมสมๆคือกันกับผักขะแมก หมูก็เลยว่าผักขะแมก กินก็คือกัน <laughs> ใส่ช้อนตักเอา ลาดิส สมสมฝาดฝาด หมูว่าเป็นยานะพี่ว่าสัน หนูกินทุกปีว่าสันว่า มันเป็นไม้ประดับพี่น้อง <laughs> แฟนยายติ๋ม อัน เพิ่นไปเบิง ยายติ๋มถามว่าซื้อภาษาอังกฤษมาซื้อหยัง เราเลยไปเบิง หยังบุเราว่าซื้อหยังบุลืม อาจสิบ่มีมั้ง ถ้าแม่นบ่แก่ก่อน ยายติ๋มสิไปซื้อปลานิลมา ลาบกินกับจ้า ผักชีลาว ผักชี ลาว <laughs> ผักชีปลูกเอาจ้าพี่น้อง อืม ครับ นานๆกินทีเนาะ ผักแพรวก็ปลูกเองจ้ะ สะระแหน่ก็ปลูกเอง สะระแหน่เนี่ยปลูกเทื่อนึงพุทเทื่อเดียว เก็บกินได้ตลอด แค่นี้ต้นมันบ่ตาย ใส่สัวไก่แซ่บๆได้เนี่ยพี่น้อง ผักแพรวเนี่ย เอาไว้แบบนี้เดี๋ยวยายติ๋มสิเอาไปแช่น้ำแล้วให้มันหากมันเกิดแล้วก็สิไปปลูกอีก กำลังแช่อยู่ปุ๊บ เสียไปปลูก แบบ <laughs> หยุดมาอยู่เลยพี่น้องเอ้ยแบบนี้ เขาก็ติดมือพอเขา <laughs> ลูกโดดนะคะไม่ใช่แม่โดด แบบ แตง คิวคัมเบอร์ พี่น้องยายติ๋มก็ขอตัวจบคลิปซ้ำนี้ก็ได้จ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปจ้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายยายติ๋มสิมากินข้าวก็ได้จ้าหิวข้าว <laughs> หิว